ชีวประวัติพระฐานสโม หลวงปู่ชอบ ตอน ข่าตองเหลือง หลังจากองค์ท่านหลวงปู่เสาพาหลวงปู่ชอบและลูกศิษย์ติดตาม พักภาวนาอยู่บนภูเขาควายระยะหนึ่ง องค์ท่านหลวงปู่เสาพาหลวงปู่ชอบและลูกศิษย์ลงจากภูเขาควายเที่ยววิเวกตามสถานที่ต่างๆรอบภูเขาควาย หลวงปู่เสาท่านพาหลวงปู่ชอบและลูกศิษย์มาพักภาวนาที่ภูเขาลูกหนึ่งซึ่งอยู่ในเขตเทือกเขาเดียวกันกับภูเขาควาย ภูเขาลูกนี้เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของชนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่ง ที่มีวิถีชีวิตลึกลับแปลกประหลาด ชาวลาวในสมัยนั้นเรียกชนเผ่ากลุ่มนี้ว่าข่าตองเหลือง ข่าตองเหลืองประเทศลาวหลวงปู่ชอบท่านว่าคือพวกเดียวกันกับผีตองเหลืองที่อาศัยอยู่ในเขตจังหวัดน่านของประเทศไทย พวกข่าตองเหลืองหรือพวกผีตองเหลือง เขาจะไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง พวกชนกลุ่มนี้จะอาศัยอยู่ในป่าใหญ่ไพรหนาเป็นหลัก ไม่นุ่งห่มเสื้อผ้าอาภรณ์เหมือนคนชาวเมือง เขาจะเอาใบไม้มาร้อยเข้ากับเถาวัลย์ นำมาปกปิดอวัยวะส่วนล่างของตนเท่านั้น ที่พักอาศัยก็จะเอาใบไม้มามุงบังพอคุ้มแดดกันฝนน้ำค้างน้ำหมอก พอใบไม้ใบตองที่ใช้ไม้มุงหลังคาเปลี่ยนเป็นสีเหลือง พวกนี้ก็จะพากันย้ายที่อาศัยไปยังที่อื่น คนชาวเมืองจึงเรียกชนกลุ่มนี้ว่าข่าตองเหลืองหรือผีตองเหลือง ตามแต่คนเมืองท้องถิ่นที่นั่นจะเรียกขาน หลวงปู่ชอบว่าพวกข่าตองเหลืองมีภาษาพูดเฉพาะตนเอง ภาษาที่เขาพูดนั้นท่านว่าเราฟังไม่รู้เรื่องเลยสักคำเลย พวกนี้เขาจะไม่พูดภาษาอื่นนอกจากภาษาของพวกเขาเอง พวกข่าตองเหลืองจะนับถือผีป่าภูเขาแม่น้ำเขาจะหลีกเร้นซ่อนตัวไม่คบหากับชนกลุ่มอื่น เมื่อเห็นชาวเมืองพวกเขาจะกลัววิ่งหนีหายเข้าไปในป่าลึกแต่ถ้าหนีไม่ทันหลบกันไม่พ้นพวกเขาจึงจะออกมาสู้เพื่อปกป้องตัวเองและคนในครอบครัว การไปการมาของผู้ข่าตองเหลืองจะไปเร็วมาเร็วมากจึงทำให้ดูเร้นลับสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคย ในวิถีชีวิตพวกเขา คนเมืองจึงพากันเรียกชื่อนำหน้าชนกลุ่มนี้ว่าผี จึงเป็นที่มาของการเรียกชื่อชนกลุ่มนี้ว่าผีข่าตองเหลืองหรือผีตองเหลืองตามที่ทราบกันในปัจจุบัน ตอนคณะของหลวงปู่เสาไปพบพวกข่าตองเหลืองนั้นพวกข่าตองเหลืองกำลังพากันขุดหามันป่ารากไม้เพื่อนำมาเป็นอาหาร หลวงปู่เสาท่านได้ยินเสียงคนคุยกันไม่ไกลจากที่ท่านและลูกศิษย์นั่งพักอยู่ องค์ท่านเข้าใจว่าเป็นชาวบ้านมาหาของป่า จึงบอกให้หลวงปู่ชอบกับหลวงปู่ล่าวัดป่านาเกนไปถามทาง หลวงปู่ชอบกับหลวงปู่ล่าจึงพากันเดินไปหาพวกข่าตองเหลือง พอพบพวกข่าตองเหลือง ท่านทั้งสองตกใจ เพราะไม่มีใครนุ่งห่มเสื้อผ้าอาภรณ์ปกปิดร่างกายเลย ทุกคนเปลือยกายล่อนจ้อนเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย พวกข่าตองเหลืองพอเห็นพระเขาตกใจพากันวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึก โดยทิ้งเผือกทิ้งมันเอาไว้ให้ท่านทั้งสองดูต่างหน้า หลวงปู่ล่าท่านหัวเราะขึ้นมา หลวงปู่ชอบก็อดขำไปด้วยไม่ได้ ท่านทั้งสองพากันหัวเราะเพราะตลกขบขันกับเหตุการณ์ที่ท่านทั้งสองพบเจอ พอหายจากขำขันกันแล้ว หลวงปู่ล่าบอกกับหลวงปู่ชอบว่า พวกที่วิ่งหนีเราไปนั้น คนชาวลาวเรียกว่าข่าตองเหลือง พวกนี้ไม่มีพิษภัยกับผู้ใดดอก ถ้าเห็นคนเมือง พวกนี้จะพากันหนี เพราะกลัวจะถูกทำร้าย การเห็นคนเมืองเขาถือว่าเป็นการผิดผีอย่างร้ายแรง จะทำให้ผีป่า ผีบรรพบุรุษโกรธเคือง ทำอันตราย ความเชื่อของพวกข่าตองเหลืองเขาเป็นแบบนี้ หลวงปู่ชอบกับหลวงปู่ล่าพากันกลับมารายงานองค์ท่านหลวงปู่เสาว่า เสียงที่ได้ยินนั้นไม่ใช่เสียงชาวบ้านเขามาหาของป่า เป็นเสียงของพวกข่าตองเหลืองที่มาหาของป่าอยู่แถวนี้เขาคุยกัน ตอนนี้พวกเขาพากันวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึกกันหมดแล้ว ไม่เหลือใครพอที่จะอาศัยถามไถ่ได้สักคน องค์ท่านหลวงปู่เสาว่า พวกนี้น่าสงสาร ได้เกิดเป็นมนุษย์บนแผ่นดินสมบูรณ์ธรรม ก็ไม่รู้จักพระศาสนา สารณะที่นับถือ ก็ไม่ใช่สารณะที่จะทำให้มีปัญญารู้แจ้งอริยสัจได้ ทำอะไรก็ทำไปตามความเชื่อที่มืดบอด เมื่อคนเรามีปัญญาตาในมืดบอดแล้ว การกระทำใดๆ ก็จะเป็นไปในทางที่ผิดทำนองคลองธรรม